สั่งข้าวกันฮะร้านข้าวราดกระเทียมฮะนี่บรรยากาศแบบนี้เลย นะนี่ฮะ
กล่องเข้าเวฟได้ค่ะ
นะ
เอาไว้ถึงเย็นก็ไม่เสียนะจ๊ะ
ดูสิว่ากินอะไรกันดีนี่ฮะน่ากินทุกอย่างเลยวันนี้ มาข้าวราดกระเทียมกันหน่อยนะ นี่ฮะ โอ้โหวันนี้ ปลาหมึกสวยๆเลยนะเป็นแว่นหั่นแว่นสวยๆ เนี่ย
รับอะไรดีคะดูก่อนค่ะ
กุ้งก็สวย นะเนี่ยใครชอบแบบไหนจัดเลยฮะเนี่ย อันนี้หมึกแบบนี้ราคา
อันนี้ยี่สิบห้าบาทจ้า
ยี่สิบห้าบาทนะอือหือ
ตัวเล็กตัวใหญ่เจ็ดสิบ
เนี่ยเหลืออยู่ ตัวใหญ่เจ็ดสิบ น่าสนใจฮะน่าสนใจวันนี้น้าเล็กก็เดี๋ยวจะเลือกกิน
มีหมูสามชั้นทอดน้ำปลาด้วยนะคะ
หมึกก็นะฮะฮะ
วันนี้เป็นหมูเบคอนทอดน้ำปลาค่ะ
อ้าว
เป็นตัวใหม่แทนกระดูกอ่อนค่ะเพราะตอนนี้กระดูกอ่อนเขาไม่มี
นี่อ้าวอ้าวมีของแปลกมาวันนี้
นี่จ้ะเป็นหมูสามชั้นแบบไม่มีหนัง
นี่นี่ อ่ะ
ไม่เหนียวนะคะ
หมูสามชั้น
ทอดน้ำปลา
เอา นี้กันละกันนะอ่าอันนี้แล้วก็
จ้ะ เอาเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลา
อ่าหมูสามชั้นทอดน้ำปลาดีกว่า นี่ดูฮะ
แล้วอะไรดีคะเป็นกับข้าวละ
นี่ก็ น่ากินทั้งนั้นเลย
ค่ะดูก่อนจ้า
ดังนั้นอย่างเดียวคือห้าสิบบาทเนาะ
ใช่จ้า
อ่าอย่างเดียวห้าสิบบาทสองอย่างหกสิบใช่ไหม
จ้าเหมือนเดิมจ้ะ
ยกเว้นว่าหมึกแบบนี้นะหมึกแบบนี้ยี่สิบห้าบาทนะตัวนี้เจ็ดสิบบาท
จ้าขายเป็นตัว รับอะไรดีคะราดข้าวอย่างเดียวห้าสิบสอง
ใครสนใจก็ ลองแวะมาชิมกันดู นะอร่อยอร่อยโอ้โหมาแล้วฮะนะกล่องละห้าสิบบาทเป็น หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะ แล้วก็ราดกระเทียมด้วย ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะ แน่นๆเลยฮะอิ่มอร่อยแน่นอน มากินข้าวกับน้าเล็กฮะ มากินกับน้าเล็กฮะ นี่ฮะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะราดกระเทียมแล้วมีน้ำจิ้มแบบนี้ด้วยน้ำจิ้มเขียวๆเนี่ยออกรสชาติเปรี้ยวนิดหนึ่งอร่อยฮะนะ มากินกันเลย อ่ะนี่ฮะเดี๋ยวลองชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง จิ้มน้ำจิ้มเขียวๆเนี่ย อือหือ อร่อยฮะนะ เป็นหมูที่ไม่มีหนังนะ นี่มัน มันเริ่มเย็นแล้วมันก็เลยแบบ ออกจะเหนียวเหนียวนิดนึงแต่ว่าก็โอเค อืม อืม อร่อยครับนะ นะสำหรับวันนี้ก็ พามารีวิวนะการกิน หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะที่ร้านข้าวราดกระเทียมนะตลาดนัด โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ อร่อยอร่อย